ดีค่ะ วันนี้วันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เราก็มาที่ไร่อ้อยในเขตของอำเภอคลองหาดนะคะ จังหวัดสระแก้ว แปลงนี้เป็นอ้อยตอนะคะของท่านนายกมนตรีนะคะ มนตรีคำพลที่เป็นนายกสมาคมเกษตรกรชายแดนบูรพาจังหวัดสระแก้วนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้อ้อยตอนี้นะคะอ้อยแปลงนี้เป็นอ้อยตอนะคะ ซึ่งท่านนายกได้บอกกับทางเราไว้ว่าประทับใจมากอ้อยอ้อย อ้อยแปลงนี้ปกติเนี่ย เจอปัญหายอดขาว ยกประทับใจไอ้เจ้าตัวขวดเขียวๆที่น้องเขาถือนะคะ นี่คือ ซูเปอร์แพนนะคะซูเปอร์แพนตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ท่านนายกได้เอามาฉีดพ่นแล้วก็เพิ่งจะใช้เพียงแค่สองรอบปรากฏว่าอ้อยที่มีปัญหายอดขาวๆเนี่ยค่ะ สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะนี่ค่ะ แค่ขวดนี้นะคะ แล้วก็ท่านได้ใช้ไอ้ตัวขวดสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งตัวนี้เรียกว่าคาร่านะคะ เป็นตัวฆ่าเชื้อโรคและเชื้อราได้เป็นอย่างดี ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นายกประทับใจมากพูดได้คำเดียวเลยนะคะว่าโอ้โหผมไม่คิดเลยว่าอ้อยยอดขาวๆที่มันเกิดขึ้นในแปลงผม มันจะสามารถทำให้เขียวสดใสงดงามได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเดือนต่อมานะคะ ท่านนายกจะใช้ขวดสีแดงที่เรียกว่า My Super Head นะคะ เพื่อทำช่วยเหลือในการยืดลำขยายป้องนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นน้ำตาลทางด่วนที่ดีเลิศนะคะ เป็นอาหารของพืชนะคะ ชนิดพรีเมียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเร่งน้ำตาลเร่งความหวานนะคะ ช่วยให้ค่า ซี ซี เอส ได้สูงมากๆเลยนะคะ เกษตรกรรายใดนะคะ ที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ สามสี่ ตัวที่เราได้ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะคะ